สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งกับนายโจ๊กเกอร์เนมเลดนะ กับเกมที่คุณกำลังดูตอนนี้ก็คือ เหนื่อยวะ Payday สอง กับด่าน Shadow Lane นะ
อืม
Normal ทำไมเราถึงเล่น Normal นะฮะ
อ๋อไม่ครับไม่ใช่ครับเกมมาริเกมมาริโอครับเกมมาริโอครับ
เกมมาริโอจะลงท่อใช่ไหม
อืมใช่ครับ
อ่าเราก็ไม่มาคนเดียวครับ
ใช่ครับ
เราก็มากับนาย HellHeart นะฮะ โอเค
โยดีเกมเมอร์ อืม
อ่าครับถามคนหลายคนถามว่าทำไมถึงเล่น Normal เลเวลพวกพวกผมก็ขนาดนี้แล้วก็พวกผมไม่เก่ง stealth นะฮะ
บอกเลยครับพวกกูเกะพวกกูกาก stealth ครับท่านนี้ครับ
โอเคนะฮะ ก็ได้ยินเต็มสองหูนะฮะ
ปกติพวกผม เล่นอย่างมากก็พวก Watch Dog ไม่ก็ Flaming Flame ยังค่อยบู๊หน่อยครับ
วอตด็อกนี่ของหมูหมูฮะ
ครับบู๊จน
บวนบ้านไหมครับ
ไฟไฟ กูจะมุดท่อแล้ว
โอเค กูจะช่วยมึงมุดท่อได้มั้ง ไม่ช่วยดีกว่า
ยี่ประตูประตูข้างหน้าเปิดตอนนี้มึงไปทางของมึงเลยเลยกูไปหารู้สึกว่าตรงกูนี่ได้เยอะอยู่
Okay, let's get rich.
ไปเจ็ดเลย
ระวังด้วยเด้อ
กล้องโอเค
จะเฮ้ยไม่มี โอ้โหเร็วจังวะ
ถ้ามันมีกล้องก็ต้องมียามตรงนี้
เฮ้ย ขอ ขอ ขอ
ไม่มี
มีกล้องไหมไม่มี ระวังระวัง
ไม่มีหรอ
ระวังกล้อง ระวังยาม
ตรงนี้ ไม่มีนี่กูไม่รู้ว่าอะไรนะ
เอ้า ไม่โดนว่ะ ไปตอบ
รู้ตัวก็ช้าไปแล้วเอ๋ย
อ๋อเครือ
เอ๊ะตอบอยู่ตอบอยู่ไม่ต้องห่วง
โอ้โคบาว่ะ เจอละ
เมื่อกี้ยิงพลาดเหรอรู้ไหม
ไม่เออ ยิงพลาดสองนัดเลย ไม่ได้เล็ง ไม่ได้เล็ง
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราก็ อึ๊บ อึ๊บ
แม่งเมื่อกี้กูซูม sniper ระยะประมาณสองเมตร
สองเมตรหรือสองเซน
ประมาณนั้น
โอเค กูไม่เจออีกแล้วฮะ กับตรงนี้
ระวังกล้องแถวนั้นก็พอเอ้ยลืมเตือน
ว่าไม่ต้องแล้ว กู กูจำได้ละ
เอ้ย
ล่วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระตก
เกือบตกก็เด
กระตกท่อตายแต่ยังดีตอบทัน
แป๊บนึง นะครับ เราก็เริ่มต้นกับถุงแรกกันใน โอเค ถุงแรกกำลังจะไป
ไปนะไปเลยปึ๊บ
ไป ถุงแรกไปแล้ว
คุณท่อแวบแวบแวบไม่มีคนโอเค เป็นมาริโอนะ
หนึ่งถุง โอ้โอ้โอ้
ที่เกือบ
หวัดดี ผู้รักษาความสงบ โอ้ มันเดินมาสองตัวเลย ตกใจหมดเลยกู
โทษโทษเกือบเกือบแล้ว
กูอีกคนเนี่ย วิ่งไม่วิ่งไม่ค่อยดูตาม้าตาเรือเท่าไหร่
ไม่ใช่ ขนาดขนาดกูกำลัง ส่องขนาดแอบแล้วเนี่ยมันเห็นกูได้ไงวะ
โอ๊ยขึ้นไม่ได้วะขอไป ขึ้นไม่ได้ทำไมวะ ต้องรีบแล้ว
โทษทิ้งไปแล้ว
โอ้โอ้
ถุงที่สองได้แล้ว
โอเคโอเคไปเลยไปเลยส่งส่งก่อนส่งก่อน
เดี๋ยวเพิ่ง
คอนเซปต์ครับคอนเซปต์เดิมฮะก็ โอ้ไม่ไม่ไม่กล้อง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 ใคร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 
เฮ้ยกูบอกว่า
กล้องไหน ของกูปะวะดูก่อน ของใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกล้องตรงไหนวะ
วางจำแล้ววางจำแล้ววางจำแล้วเฮ้ย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ทันอยู่ทันทันเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยหลงทางไอสัตว์
ทันเปล่าวะ
เมื่อกี้วางแจมแล้วเหรอหรือว่าไง
จาวางแล้ววางแล้ววางแล้ว
โอ้โห alert ทาง map อะไรเนี่ยขนรีบขนรีบขน
รีบขนรีบขนเลยหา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 รีบขนเลย
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วส่งส่งส่ง ตอนนี้วางจำหมดแล้ววางจำหมดแล้ว
ส่งอยู่ส่งอยู่
ครบ ตอนนี้กูวิ่งกูวิ่งข้างหน้าละวิ่งวิ่งว่อนเลยตอนเนี้ย จำหมดแล้วจำหมดแล้ววางวางต่อวางต่อวางวางจำวางจำเร็วเร็ววางจำ
ที่มันเห็นกูแล้ว
เร็วเร็ว
วางแจมอยู่วางแจมอยู่ วางละ
โอเคโอเคโอเคได้อีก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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปอยู่
อะไร
ขอส่งของก่อน ขอไปส่งอีกถุงนึงอีกถุงนึงอีกถุงเดียว อีกถุงเดียวอยู่ที่กู
โอเค โอ้โอ้โอ้
วาง วางแจมอยู่วางแจม
โอ้เชี่ยเจอเจอเงินเจอเงิน
ไปที่รถเลยไปรอที่รถเลยถุงสุดท้ายกำลังจะไปส่ง
โอเคทันเปล่าวะทันดิเปิดประตูแล้วเนี่ย
ทันทันทัน กูถุงสุดท้ายอยู่ที่กูเลยเนี่ย เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
โอเคที่รถกับที่รถ
วิ่งเลยมึงวิ่งมาเลยมึงวิ่งกลับมามึงวิ่งกลับมาเลยเร็วๆด่วนๆ
ไปอยู่ไปอยู่
จำหมดยังจำหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วไปที่รถเลย
อืมโอเค
อ้าวเหี้ยมุดท่อผิด
เร็วๆเร็วๆดิ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย โอ้นั่นไงโอ้โห
ทัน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  อีกกี่ศพวะนั่นน่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ทันโว้ยทันต้องได้คะแนนโบนัสสเตล ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ว่ะ
เหี้ยเอ้ยนิดเดียวเอง เออ แต่ก็ยังสำเร็จเว้ย
โอเคนะฮะ กี่นาทีวะเนี่ย
ได้มาคนละห้าหมื่น ก็ยังดีเว้ย
ใช้เวลาห้านาทีในการเล่น
อืม สั้นดีเนาะ
ห้านาทีเอง
อืม
ห้านาทีสี่สามวิเอ้ยสามสิบวิ ประมาณนั้น
แบบโอ้โหคือกูไม่กระตุกเลย
นี่แหละ
ของค้านี่แหละทำเดดีสุด
โอ้โหเหมือนเหมือนนัดกันมา
แบบปืนปืน
ฮะ
ห่วย
ฮ่าฮ่า
กูขอไม่เซ็นเซอร์คำหยาบพอแล้ว
โอเคฮะก็ พบกันใหม่ part หน้าครับ เอาเลยป่าวะเนาะเอาเลยพบกันใหม่ part หน้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวทุยพบกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ
พูดง่ายๆ คุณเจอพวกผมเมื่อชาติต้องการบ๊ายบาย